ไฟแดง วันนี้เรามาไลฟ์สดนะครับที่ท่าแร่นะครับ เป็นชุมชนที่ ชุมชนคริสต์นะครับที่ใหญ่ที่สุด นะครับในประเทศไทย วันนี้จัดกิจกรรม ประจำปีนะครับ งานประเพณีประจำปีก็คืองานแห่ดาว ที่ ตำบลท่าแร่นะครับ จังหวัดสกลนคร เชิญชวนทุกท่านนะครับที่อยู่ ในพื้นที่ใกล้เคียง ก็มารับชมความ งดงาม ของขบวนแห่ดาวนะครับ อันนี้ก็ชุมชนก็ประดับตกแต่ง ดาวนะครับ แสงไฟสวยๆนะครับ สวยงามนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราก็กำลังจะยูเทิร์นรถแล้วก็ กลับ ไปที่ หน้าโบสถ์นะครับ เป็นโบสถ์ที่ ใหญ่นะครับ ชุมชนใหญ่ ชุมชนท่าแร่นะครับ รอไฟแดงแป๊บหนึ่งครับผม โอเค ไปกันเลย มาแล้ว มาแล้ว ดวงดาวแห่งความรัก นะครับผม ยังไงลูกสวัสดีครับเป็นไงลูก มามามา
ที่สามที่สาม
ปีที่สาม เอ้
บ๊ายบายนะกลับบ้านดีๆพ่อขับรถดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับไปลูกไป
รีบกลับบ้านดีๆนะ
ถ่ายทอดสดให้พ่อหน่อย
ฮะ
พ่อกำลังถ่ายทอดสดอยู่
Hi everything ถ่ายทอดสดแหละ สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ ท่าแร่นะคะ แห่ดาว สวัสดี my family พี่ๆค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นบรรยากาศงานแห่ดาว ท่าแร่นะคะ Simple
พูดภาษาอังกฤษก็ได้ บรรยายภาษาอังกฤษ
พ่อให้เขาดูอะไร นี
บรรยากาศ
่
ถนนหนทางประดับดาดวงดาว
หิวน้ำมาก
ไฟ บรรยากาศรอบๆ แห่เมื่อวานนี่ใช่ไหมลูก แห่เมื่อวานใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกัน แห่พรุ่งนี้หรือเปล่า พรุ่งเนี้ยน่าจะครบ
หรือว่าวันที่25
ประมาณนั้น โหสั่นมาก
ถ่าย ไฟสวย
อ่ะ
โอเค ปิดให้พ่อหน่อย
ไปแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบาย